ใครๆก็บอกว่าเราต้องรักตัวเองใช่ปะ แล้วจริงๆแล้วการรักตัวเองมันคืออะไรอะ สำหรับอาร์มนะอาร์มคิดว่าการรักตัวเองอะมันก็เหมือนกับการที่เรามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งอะ เรารักเขาเรา ห่วงใยเขาเราหวังดีกับเขาอะ เรา support เขาในวันที่เขารู้สึกอกหัก หรือว่าถ้าเขามีแฟนใหม่เราก็พร้อมที่จะยินดีไปกับเขา happy ไปกับเขา ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น เพื่อนๆเคยไปเที่ยวต่างประเทศกับเพื่อนสนิทใช่ไหมครับอ่ะเอาเรื่องนี้แล้วกัน เราไปต่างประเทศกับเพื่อนสนิท ถึงสนามบินปุ๊บเช็คอินปั๊บ ปรากฏว่าเพื่อนสนิทเราลืมพาสปอร์ตอ้าวทำไงทีนี้ จะมีเพื่อนสองประเภท ประเภทแรก เฮ้ยแก หยุดก่อน ตั้งสติใจเย็น ดูดีว่าเรามีเวลาทันไหม แกตอนนี้รีบไปเอาพาสปอร์ตที่บ้านเลยได้ไหม หรือให้โทรไปหาที่บ้าน ให้ที่บ้านเอาพาสปอร์ตมาให้ได้ไหม ถามว่าโกรธไหม ถ้าเพื่อนสนิทลืมพาสปอร์ต ลึกๆมันก็ต้องมีบ้างใช่ไหมเฮ้ยทำไมลืมวะใช่ไหม แต่เราแทนที่ความโกรธนั้นอะด้วยความรักความเมตตา ด้วยความคิดที่ว่าเฮ้ยมันก็เกิดขึ้นได้แหละ มันไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอก ช่างมันเถอะ เพื่อนประเภทที่สอง พร้อมงัดอาวุธละ มึงทำไมเป็นคนแบบนี้วะทำไมมึงโง่แบบนี้วะ ทำไมสับเพ่าแบบนี้ เรื่องแค่นี้ทำไมลืมได้ โห เป็นเรารู้สึกไงอะรู้สึกดาวเลยใช่ไหม มาว่าเรา แล้วถ้าเรามีเพื่อนแบบเนี้ยอยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิตอะ โห ชีวิตเราจะเป็นยังไง คิดดูสิ มันคงรู้สึกแย่เนาะ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรในชีวิตอะก็จะมีเพื่อนคนนี้พร้อมที่จะซ้ำเติมตลอดเวลา และนี่ก็คือความแตกต่างของการรักตัวเองแล้วการไม่รักตัวเอง การรักตัวเองมันคือการใจดีกับตัวเอง การเมตตากับตัวเอง ไม่ว่าเราจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นในชีวิต เราจะมีเพื่อนคนนี้พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเรา คอยแก้ปัญหาไปด้วยกัน ไม่ใช่มาซ้ำเติมเรา อยากให้ทุกคนลองถามคำถามนี้กับตัวเองนะครับว่า ในวันนี้ เรามีเพื่อนแบบไหน ถ้าคำตอบของเราเป็นเพื่อนประเภทที่2อะที่คอยด่าเราตลอด ยินดีด้วยครับ เพราะว่าเราจะได้มาเรียนรู้วิธีการรักตัวเองไปพร้อมๆกัน โอ้โห สักครั้งในชีวิตอยากจะบอกว่าถ้าคุณได้ตกหลุมรักตัวเองเป็นนะ คุณจะอยู่ในสภาวะที่มันแบบตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งอะที่เราชอบทุกวันอะมันจะฟินจากข้างในจนล้นออกมา จนทำให้คนอื่นอะอยากเข้ามารู้จักเรา เพราะว่ามันอยู่กับเราแล้วมันมีความสุขมันฟินนะครับ มันจะเป็นเหมือนแรงดึงดูดมหาศาลเลยอะที่จะดึงดูดคนดีๆ ความรักดีๆ ความสัมพันธ์ดีๆ มาหาเรา โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามอะไรเลย เขาจะวิ่งไล่ล่าเราเอง แบบเนี้ยอยากได้ไหม ถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้ก็ฝากติดตามช่องของอาร์มไว้ด้วยนะครับ แล้วเรามาตกหลุมรักตัวเองไปพร้อมๆกัน บ๊ายบาย